ตอนนี้ก็ เราก็ลองหลายวิธีแล้วครับ ตอนนี้ก็รื้อแผงออกนะครับ ตอนนี้ก็จะมาเช็ค เอ่อ เอ่อ ตัวเทอร์โมที่จับความร้อนตรงนี้นะครับ ตรงท่อไฮนะครับ จะมีสองตัวนะครับ จะมีตัวล่าง ล่างสุดอยู่ใต้แผงนะครับ อืม จะมีใต้แผงตัวนี้นะครับ นี่นี่ ตัวนี้ ตัวนี้น่าจะเป็นจับความร้อนของที่แผงนะครับ ตัวนี้เป็นนี่ที่ช่างแมวถอดออกมานะฮะตัวนี้ เป็นตัวจับที่ตัวท่อไฮนะครับ ท่อไฮของ แอร์ LG นะครับ ช่างแมวจะวัดดูครับว่าเท่าไหร่นะครับตัวนี้ ใกล้ๆเลย ต้องถอดออกมานะครับ ตัวนี้ลอง ตั้งวัดที่ หนึ่ง เค นะครับ วัดที่ปลายสายนะครับ ตัวนี้ประมาณร้อยเท่าไหร่ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เค นะครับตัวนี้ ตัวนี้ จับความร้อนนะครับ ตัวต่อไปครับนี่ ตัวนี้ ตัวเส้นนี้นะครับ เส้นนี้ อันนี้ใช่ไหม ดูมือนี้ ถ่ายตรงมิเตอร์เลยครับ ตัวนี้สายอยู่นี่นะครับ ไม่แน่ใจตัวไหนรวนกันแน่นะครับ มันชอบตัด อ่า ตัวนี้ประมาณ เดี๋ยวนะ zero ก่อนนะครับกัน เดี๋ยวนะ zero ก่อน อืม ประมาณเท่าไหร่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดจุดห้า เค นะครับตัวนี้ ไฮตัวหนึ่งจะมีตัวหนึ่งจับ low นะครับ อ่ะช่างมีถ่ายไว้เนี่ย ตัวนี้จะมีจับความเย็นนะครับ ตัวนี้ตัวนี้จับลม เป็นตัวนี้หรือว่ากี่ เค นะครับ ของ LG นะครับ Inverter นะครับ อ่า เท่ากันหรือเปล่า เท่ากันเนาะสองตัวนี้
เจ็ดเค
ประมาณ เจ็ด เค นะครับ มิเตอร์ที่เราวัดได้ อืม
เจ็ดโอห์ม
อืม ก็คือ เจ็ด เค เท่ากันนะครับวัดดูแล้ว อืม เจ็ดจุดห้า หรือ เจ็ด เค ประมาณนี้คร่าวๆนะครับ อืมบางทีก็ ไม่ขึ้นนะ ขึ้นขึ้นลงลงไม่แน่นอนเลย เดี๋ยวลองลองตัวนี้กัน จะมีไปยืมยืมไฟไฟแช็กเข้ามาลองนี่จะวัดดูหยุดหยุดภาพกัน ลองดูนะว่าจะ ลดค่าไหม อ่ะ จุดเลย มัน อืม อืม จะไหม้ไหม
อืมขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ลดค่าไหมนะครับเดี๋ยว ทดลองนะครับ
ไต่ขึ้นเพื่อน
อืม
พอแล้วมั้งรู้แล้ว
โอเคครับจะลดค่าลงเรื่อยๆนะครับ สามสิบ เค ยี่สิบ เค สามสิบ เค โอเค อ่าตอนนี้เปลี่ยนแปลงนะครับ ถ้าร้อนมากก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับ โอเค
อย่างเร็วเลยปะ
อืมเดี๋ยวรอมันเย็นก่อน
เนาะ
อืม
ไปอย่างเร็วเลย น้ำ
อืม
เอาบ่เดี๋ยวมันเย็นกว่านี้เนาะ
ไม่ต้องครับ
มันจะลดลง
อืมรอเขาเย็นครับก็จะลดลงเองนะครับความอ่า ก็จะเพิ่มค่านะครับ โอเคตัวนี้จับความร้อนนะครับ ไม่เสียนะครับแน่นอน ทดลองแล้วนะครับเดี๋ยวอีกตัวหนึ่ง ร้อนร้อนขอขอน้ำแข็งก็ได้ปะมาเทสตัวความจับความเย็น จะมีตัวนี้ ตัวปิดหลังแผงนี่ ตัวนี้น่าจับความเย็นนะครับ เย็นหรือร้อนมัน น่าจะเย็นนะตอนนี้ไม่มีกระบอก เดี๋ยวนี้มีอีกตัวหนึ่งนะครับอยู่ด้านล่างเลย มีส่องไฟหน่อย อืม อืม มีตัวหนึ่งอยู่ใต้นี่ครับเดี๋ยว จะดันออกนะครับ เออสกปรกมากมันรวนแล้วนะครับ โอเคใช้แรมดันออกมานะครับ เอาขึ้นมาเลยนะครับนี่ ตัวนี้ดูอีกทีนะครับตัวนี้ ตัวนี้ก็จับความร้อนที่แผงอีกตัวหนึ่งนะครับ เอาละไฟแช็ก
ติดลม
อืม โอเคครับ อ่ะจะได้ไปเอาน้ำแข็งออก จะวัดค้างกันนะครับ มามามาช่วยกันเดี๋ยวเดี๋ยว วางกันน้ำน้ำเย็นเอาวางกัน ลอง
อืม
ลองจับความร้อนดูอีกทีกันครับ
ไฟเข้า จับเอาจับเอา
อืม
ไฟแช็กเผาหัว
อ่ะนี่มันรู้สึกมัน
เผาหัวมันกับเผาหัวผมอืมที่จุดกัน
อ่ะ เดี๋ยวจุดเองครับมาส่งนี้ใช่ไหม อืม ไม่แน่ไม่นอนเลยตอนนี้ดูดิขึ้นปะ
ไปละ
ลดไหม
อืมไปละวุ่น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 ไปละ
ร้อนแล้วลดค่านะครับตอนนี้ โอเค อืม อืม
พอมั้ง
โอเคลงนะครับเอาพอ เอาน้ำมานะเอาน้ำมาชุบนะ แก้วน้ำมา อ่าแก้วน้ำเย็นนะครับอ่ามาใช่ไหม เดี๋ยวชุบน้ำเย็นนะครับดูซิ อืม อ่าก็จะดูซิค่าเท่าไหร่กันแน่ดูซิถ้าเราใช้ความเย็น ของตัวจับตัวนี้ ดูซิเขากี่เคกันแน่นะครับ อ่าแสดงว่าจับความเย็นก็ได้ความร้อนก็ได้นะครับตัวนี้ ดูที่ความเย็นโอ้โหขึ้นหลายเคเลย ร้อนก็เปลี่ยนแปลงเย็นก็เปลี่ยนแปลงนะตัวนี้
นี่ยังวะ
อืม
เข้าใจ
เทอร์โม โอเค ได้เยอะเลยล่ะ ประมาณ สิบห้าเค เลยนะครับเนี่ย ความเย็น อืม โอเค โอเค อ่ะลองตัวนี้อีกตัวครับความเย็นอ่ะ เอาน้ำแช่นี้เอาแช่เลยครับ เดี๋ยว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 จับกัน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เราต้องลองครบทุกตัวนะครับ จับทั้งร้อนทั้งเย็นให้หมดนะครับ อ่ะ อ่ะสายใส่ใส่เลยครับ ชุบไปลึกๆครับ อืม อืม อ๋อตอนนี้เพิ่มความเย็นนะครับดูซิ เปลี่ยนแปลงนะครับ เย็นต้องเปลี่ยนร้อนก็น่าจะเปลี่ยนนะครับ
อืมไล่ไปแล้วไล่ไปแล้ว
อืม
ขึ้นขึ้น
น่าจะเท่ากันนั่นนะ กี่เคกันแน่นะครับ อืม น่าจะตัวเดียวกันไม่น่าเกิน สิบห้าเค ยี่สิบ อืมตัวนี้ยี่สิบโอเคครับเอาออกครับ อืม
ดีครับ
อืม มันก็เปลี่ยนแปลงได้หมดนะ เดี๋ยว เปลี่ยนแปลงได้หมดทุกตัว ไม่มีอะไรน่าสงสัยเลย ใช่ไหมเองก็ไม่รู้นะครับว่า ตัวไหนน่าสงสัยกันแน่ <laughs> ก็ประมาณสิบ เย็นสูงสุด สิบห้าเค ถึงยี่สิบนะครับ จับความร้อนได้หมดทุกตัว เดี๋ยวจะใส่ตัวนี้เข้าไปกัน อย่างน้อยก็ไม่น่าจะเสียนะครับ จับ ความร้อนได้ปกติ เสียบ เสียบ กลับเข้าที่เดิมกันนะครับ
ตอนนี้ฮ้อนครับตอน
อึ๊บ ใช้แค่ควงดันนะฮะ วัดดูทีกันขาดหรือเปล่า ขาดตอนที่เราดันเข้านี่แหละ อันนี้เคสูงนะครับ ตัวนี้จับที่คอยร้อนนะครับ โอเคไม่ขาดนะฮะ แล้วก็ตัวนี้ จับที่คอยร้อนเหมือนกันแต่ด้านล่างนะครับ ตัวนี้ใส่ยากนะฮะอยู่ด้านล่างสองตรงๆใช่ไหม อ่าอ่านี่แหละ ใช้ฝีมือนะนะ พื้นที่ไม่อำนวยครับ โอเค อันนี้ก็จะลอง เสียบเข้าแผงเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยว เดี๋ยว เอา C หนึ่งจุดห้า มาก่อนนะ C หนึ่งจุดห้า จะเดิมมาใส่กัน จะมี C อยู่ในกระเป๋าช่างเมย์อยู่ภาพกันนะ สต็อปกัน